สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสามัคคีประชาชนอยู่กับดิฉันณัฐสรเลิศเตชะสกุลค่ะ คุณผู้ชมคะพอพูดคำว่ารัฐสวัสดิการเราก็จะนึกเห็นภาพของประเทศที่มีการพัฒนาแล้วที่ประชาชนมีสวัสดิภาพต่างๆ ที่ทางรัฐบาลได้มอบให้ แต่ประเทศไทยค่ะ รัฐสวัสดิการยังไม่ได้เกิดขึ้น หรือว่าอาจจะมีเพียงหน่อเล็กๆ ที่มีการทำงานของภาคประชาชนที่อยากเห็นรัฐสวัสดิการเกิดขึ้นในประเทศไทย อยากให้ดูแลตั้งแต่เกิดจนถึงประชาชนล้มตายกันไปนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ค่ะ คนไทยกับรัฐสวัสดิการ และดิฉันก็ได้มี รับเกียรตินะคะจากแขกรับเชิญผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ อาจารย์วิทยากรเชียงกูล เป็นคณบดีกิตติคุณนะคะ นวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะ ถ้าเกิดพูดคำว่ารัฐสวัสดิการคำจำกัดความของรัฐสวัสดิการคืออะไรคะ
ครับก็หมายถึงว่ารัฐบาลต้องเป็นคนจัด สวัสดิการให้ประชาชน มากกว่าปกติใช่ไหมครับไม่ได้ปล่อยไปตาม
ค่ะ
ระบบตลาดนะฮะระบบตลาดนี่คล้ายว่า ใครทำมากได้มากใครรวยก็ได้มากอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
รัฐสวัสดิการก็หมายถึงรัฐเข้ามาแทรกแซงนะครับ
อืม
ก็ตัวอย่างก็เป็นพวกสวีเดนพวกอะไรต่างๆที่เขาจะมี
ค่ะ
ให้บริการเนี่ยมากนะครับ
ค่ะ
แต่ความจริงแล้วมัน คำว่าสวัสดิการเนี่ยมันเรามักจะนึกถึงว่ารัฐบาลเป็นฝ่ายให้อย่างเดียวนะครับ
อืมใช่ค่ะ
ความจริงแล้วเขามีระบบประกันสังคมที่ดีด้วยนะฮะหมายความว่าประกันสังคมก็หมายความว่า
อืมค่ะ
ตอนที่คนเราทำงานเนี่ยเขาก็โดนหักใช่ไหมฮะโดนหักเก็บเข้ากองทุน
ค่ะ
รัฐบาลก็ออกนายจ้างช่วยออกอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพอเขาเกษียณแล้วเนี่ยเขาก็จะมีรายได้อยู่ได้สบายนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นั้นการกระจายรายได้เขาจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะฮะ
ค่ะ
นั้นรัฐสวัสดิการจริงๆเนี่ยเขาจะช่วยเหลือคนที่จนจริงๆคนพิการคนสูงอายุอะไรพวกนี้นะฮะหรือว่า
อืม ค่ะ
สิ่งที่มันควรให้ฟรีเช่นการศึกษาการพยาบาลนะฮะแต่ว่าเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าหากเรามีการกระจายรายได้ที่ดีแล้วเนี่ย มันก็รัฐบาลไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อยเรื่องสวัสดิการใช่ไหมครับคนเขาก็ช่วยตัวเองได้
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมีสองอย่างคือมันต้องเริ่มต้นปฏิรูปเศรษฐกิจให้เป็นธรรมก่อน
ค่ะ อืม
แล้วก็รัฐสวัสดิการด้วย ถ้าเรา พูดแบบหาเสียงอะ
ค่ะ
คือจะจ่ายรัฐสวัสดิการอย่างเดียวเนี่ย
อืม
จ่ายเท่าไหร่ไปก็ไม่พอเพราะว่าการกระจายรายได้มันแตกต่างมากคนจนมันเยอะมากใช่ไหมอย่างเงี้ยมันต้องแก้ทั้งสองอย่างพร้อมกันไปต้องแก้ที่ไอการปฏิรูปเศรษฐกิจด้วยให้เกิดความเป็นธรรมด้วยแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือคนที่มีปัญหาด้วยอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติเราจะเริ่มต้นรัฐสวัสดิการของประเทศไทยล่ะคะมันควรจะต้องเริ่มที่ไหน
ครับครับ
การกระจายรายได้หรือว่ายังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับที่จริงมันอาจจะทำทั้งสองอย่างได้นะครับคือการกระจายรายได้นี่มันช้าใช่ไหมครับเช่น
ค่ะ อืมค่ะ
ต้องเก็บภาษีคนรวย มาช่วยคนจนนะต้อง
ค่ะ
ปฏิรูปที่ดินปฏิรูปการคลังอะไรเงี้ยนะฮะก็ช้าหน่อยแต่รัฐสวัสดิการบางอย่างเนี่ยมันทำได้แล้วก็ ดูมันก็ไม่ยากนะฮะเพียงแต่ต้องใช้เงินเช่น
ค่ะ
จ่ายเบี้ยคนสูงอายุอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเงี้ยผมว่าโอเคอย่างเงี้ยจ่ายได้เลยนะฮะของเรายังจ่ายน้อยไปด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะครับหรือจ่ายให้กับเด็กได้ยินข่าวว่าเขาจะจ่ายให้เด็กเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะฮะอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องการศึกษาฟรีเราก็ทำอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราทำแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วยๆอ่ะนะผมใช้คำว่าช่วยๆ
อืม ค่ะ
คือทำแบบให้ฟรีแต่ว่าคุณภาพมันแตกต่างกันมากนะฮะ
ค่ะ
ลูกคนจนก็ได้เรียนโรงเรียนที่ไม่ได้ความอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
โรงเรียน มี30,000กว่าแห่งก็แย่งกันเข้า300-400แห่งมีชื่อเสียงแต่ว่าอีก30,000แห่งมันไม่ได้ความคุณภาพต่ำอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยมันก็ ไม่เป็นธรรมอะนะฮะถึงแม้ว่าบอกว่าเป็นธรรมทุกคนมีโอกาสเรียน
ค่ะ
เรียนฟรีหรือว่า ได้รับสวัสดิการ5อย่างได้เครื่องแบบฟรีได้อะไรฟรีเนี่ยนะแต่ว่า มันได้คุณภาพไม่เท่ากันอะใช่ไหมครับสวัสดิการก็หมายว่าคุณภาพมันต้องเท่ากันนะฮะฮะ
อืมค่ะ อืม ค่ะแล้วในประเทศไทยนอกจากเรื่องการศึกษาคะมีอะไรที่เรียกว่าเป็นรัฐสวัสดิการได้บ้างคะอาจารย์
ก็โรงพยาบาลก็ถือว่าเป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ของเราก็พยายามทำนะเขาก็พยายามทำเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าถูกลงแล้วก็คนเข้าถึงมากขึ้น
อืมค่ะ
แต่ขณะเดียวกันมันก็คิวยาว <laughs> ใช่ไหมมันก็เหนื่อยลำบากเหมือนกันอะไรเงี้ยนะมันก็ไม่ง่ายฮะ
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องพัฒนาให้ดีกว่านี้นะฮะเพราะว่าที่สวีเดนเนี่ยมันไม่ต้องเสีย30
ค่ะ
บาทด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ต้องเข้าคิวยาวอะไร
ค่ะ อืม
<laughs> เขาก็ดีกว่าเราอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะแล้วพูดถึงเรื่องคุณภาพล่ะคะอาจารย์คะคือของเราเนี่ยควรต้องถ้ามีรัฐสวัสดิการแล้วควรต้องปรับปรุงคุณภาพในแต่ละเรื่อง
ใช่ใช่ใช่คุณภาพสำคัญนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าคือมนุษย์เราเนี่ยมันต้องได้รับ บริการที่เท่ากันนะฮะไม่ใช่ว่า30
ค่ะ
บาทหรือว่าประกันสังคมก็จ่ายยาอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นอะไรอะข้าราชการก็จ่ายอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเอกชนก็จ่ายอีกแบบหนึ่งมันมีหลายแบบมากเกินไปมันควรจะมีแบบที่ใกล้เคียงกันนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
การศึกษาก็เหมือนกันการศึกษาก็ต้องมีคุณภาพใกล้เคียงกันนะไม่ใช่ว่าเด็กยากจนเรียนโรงเรียน ไม่ดีแล้วก็เขาก็โอกาสที่ได้เรียนขั้นสูงก็น้อยก็จะออกกลางคันเยอะอะไรเงี้ยนะฮะเพราะนั้นมันก็
ค่ะ
ไม่ยุติธรรมอ่ะนะฮะมันต้องทำคุณภาพให้มันใกล้เคียง
ค่ะ และอย่างนี้เราจะสามารถปฏิรูปประเทศอย่างไรให้นำไปสู่รัฐสวัสดิการได้บ้างคะอาจารย์
คือผมว่าระบบ หนึ่งการเก็บภาษีใช่ไหมครับนอกจากเก็บภาษีแล้วการหารายได้เข้ารัฐบาลเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
ความจริงมันมีวิธีการหารายได้เข้ามากกว่านี้นะฮะเช่น
ค่ะ
พวกปตทพวกแก๊สน้ำมันอะไรพวกเนี้ยนะฮะมันควรจะรายได้เข้ามากกว่านี้พวกคลื่นความถี่ วิทยุโทรทัศน์โทรศัพท์เนี่ย
ค่ะ
นะมันควรจะรายได้เข้ารัฐบาลมากกว่านี้แทนที่จะปล่อยให้เอกชนรวย
อืมค่ะ
<laughs> ปัจจุบันพวกบริษัทที่ได้สัมปทานทีวีพวกช่อง3ช่อง7ก็รวยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้พวก มือถือก็รวยใช่ไหมทั้งที่คลื่นความถี่นี้เป็นของ
อืม
เป็นของประชาชนนะเป็นสาธารณะเนี่ยมันจะควรจะต้องมากลับมาที่ประชาชนมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ที่ประเทศอื่นเขาจะเก็บแพงขึ้น เก็บแพงแล้วก็บริการเขาก็ถูกนะบริการเขาไม่ได้แพงนะ
อืม ค่ะ
เขาไม่ปล่อยให้พวกบริษัทเหล่านี้รวยมากเกินไปนะฮะอันเนี้ยเราควรจะต้องทำนะฮะหรือเก็บภาษีคนรวยนี่ความจริงยังเก็บได้หลายทางนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ภาษีมรดกผมก็คิดว่าจำเป็นภาษีที่ดิน
มรดกอืม ค่ะ
ภาษีไอ้ความฟุ่มเฟือยซื้อรถยนต์คันละ20 ล้าน
อืม
50 ล้านอะไรเงี้ยนะฮะอย่างเงี้ยก็ต้องเก็บภาษีให้มากอะไรเงี้ยนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ ก็คืออย่างแรกควรต้องปฏิรูปการหาเงินเข้ามาในรัฐก่อน
ใช่ให้มากพอใช่เพราะถ้าเงินน้อยเนี่ยมันก็จ่ายได้น้อยอ่ะเหมือนอย่างเวลาเนี้ยก็จ่ายผู้สูงอายุคนละ500
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
600 บาท
อืม
ซึ่งมันไม่พอกินนะใช่ไหม
คือหลายคนก็เริ่มบ่นว่าเอ๊ะผู้สูงอายุเนี่ยรวมเงินกันแล้วเดือนหนึ่งวันหนึ่งได้16บาท
แต่ว่า ฮะ เออ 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 ใช่
น้อยกว่าโรฮิงญาที่ได้จ่าย 75บาทด้วยซ้ำไป
เออใช่ คือมันดูมันตลกไงดูมันให้น้อยมากเลยเพราะเขาบอกเขาไม่มีเงินแต่คนสูงอายุเขาก็ยังดีใจนะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่เขาไม่ค่อยมีตังค์อ่ะก็ดีกว่าไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ดีกว่าไม่ได้แต่ว่าตามหลักแล้วมันควรจะได้มากกว่านี้
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะถ้าเกิดสมมุติว่าเราปฏิรูปของระบบของรัฐสวัสดิการแล้วค่ะตั้งแต่เด็กก็คือตั้งแต่อยู่ในท้องแม่จนถึงแก่เสียชีวิตไปอะค่ะควรจะต้องมีการให้สวัสดิการอย่างไรบ้างคะในแต่ละช่วงวัยอะค่ะ
ครับครับครับ ครับ ครับคือความจริงเรื่องพัฒนาคนสำคัญนะใช่ไหมครับอย่างเช่นการให้เด็กเนี่ยผมว่าสำคัญมากนะฮะแต่ว่าให้เด็กต้องให้การศึกษาพ่อแม่ด้วยนะให้พ่อแม่เลี้ยงเด็กให้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กระตุ้นให้ เล่านิทานให้ฟังอะไรต่างๆเงี้ยนะกระตุ้นด้วยศิลปะด้วยอะไรต่างๆเงี้ยนะฮะเด็กจะฉลาดขึ้นนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วหรือดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็ดูแลสุขภาพจิตให้ดีด้วย
ค่ะ
เด็กเราจะเป็นพลเมืองดีนะเพราะว่าไอ้ช่วงเด็กเนี่ย ความจริงใช้เงินไม่มากแต่ว่าสมองมันพัฒนามากนะตั้งแต่เด็กเล็กถึง5
อืม ค่ะ
ขวบเนี่ยอันเนี้ยลงทุนเนี่ยคุ้มมากเลย
ค่ะ
นะแต่ว่ารัฐบาลนี้ไม่ค่อยเข้าใจคือมันหาเสียงไม่ค่อยได้อะเพราะเด็กเล็กมันไม่รู้เรื่องนะฮะมันก็เลย
ค่ะ ใช่
รัฐบาลไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยมีความรู้นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็น่าเสียดายอันนี้ลงทุนทำได้ทีนี้การศึกษาก็สำคัญก็สองอย่างอะการศึกษากับ
ค่ะ
การรักษาพยาบาล
ค่ะ
รักษาพยาบาลมันก็สุขภาพใช่ไหมครับศึกษาก็ มันไม่ใช่แค่พัฒนาตัวบุคคลนั้นอย่างเดียว มันพัฒนาพลเมืองด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาลงทุนไปเนี่ยไม่ใช่ว่าช่วยคนนั้นคนเดียวนะมันช่วยทั้งสังคม
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าคนได้เรียนหนังสือดีขึ้นเนี่ยโอกาสที่ไปทำอาชญากรรมโอกาสที่จะตกงานอะไรต่างๆมันน้อยลง
ค่ะ
มันก็จะดีกว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมอ่ะเป็นการลงทุนเพื่อสังคมนะฮะอันเนี้ยในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
ถือว่านี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสินค้าส่วนรวมสินค้าสาธารณะ
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่ว่าเป็นสินค้าที่ ต่างคนต่างซื้อ
อืม
นะไม่ใช่การศึกษานี่คนรวยก็ซื้อการศึกษาที่ดีกว่าให้ลูกมันไม่ใช่มันต้อง
ค่ะ
รัฐบาลต้องลงทุนให้ใช่ไหมครับให้ทุกคนมีโอกาสได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ค่ะ
นะฮะ
และที่รัฐบาลเขาบอกว่าตอนนี้เขาก็ทำเขาก็ให้เรียนฟรีแล้วก็มีเบี้ยของคนชราอันนี้นี่คือเรามองว่าเป็นรัฐสวัสดิการเต็มรูปแบบหรือยังคะหรือว่าก็เหมือนครึ่งใบเหมือนครึ่งๆกลางๆอะคะ
ครับครับครับ ครับ เออ เหมือนน้อยอ่ะ
ค่ะ
มันสัก10%ใช่ไหมอย่างให้คนสูงอายุเนี่ยมันสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันควรจะให้ใช่ไหมฮะและการศึกษาเนี่ยมัน
อืม ค่ะ
ไม่มีคุณภาพอ่ะคุณภาพไม่เท่ากันอ่ะใช่ไหมครับอันเนี้ยมันก็ไม่ดีอ่ะมันไม่แล้วก็เด็กออกกลางคันเยอะมากรัฐบาลไม่ตามดูแลเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ความจริงเด็กออกกลางคันเนี่ยเด็กมีปัญหาเนี่ยมันต้องมีครูแนะแนวต้องมีทุนให้เขา ต้องตามไปถึงบ้านเลยนะ
ค่ะ
ที่บางประเทศเนี่ยครูเขาตามไปดูแลถึงบ้านหรือเขา
อืม
รัฐบาลออกตังค์ให้นะติวเด็กที่อ่อนเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าเด็กไปวิ่งเต้นกวดวิชาเองนะ
ค่ะ
หมายว่ารัฐบาลต้องจ้างครูติวให้เด็กอ่อนเพื่อให้ไล่กันทัน
อ
อะไรเงี้ยืนะฮะที่อื่นเขาต้องสนใจดูแลเขาต้องตามนะฮะ
ม ค่ะ
หรือบางทีเรามีกฎหมายใช่ไหมว่าการศึกษาภาคบังคับถ้าไม่เอาลูกมาเรียนเนี่ยถือเป็นความผิด
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเราไม่เคยตามเลยไอ้ลูกคนงานก่อสร้างมัน
อืม
ไม่เข้าโรงเรียนพ่อแม่ย้ายไปก็บางทีก็ เข้ายากอีกนะเพราะไม่มีสำมะโนทะเบียนบ้านอะไรเงี้ยนะมันเรื่องมากอ่ะโรงเรียนอ่ะแทนที่จะมองว่าเป็นเด็กไทยเหมือนกันเราก็อยากให้เขาเรียนอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
มันกลายเป็นปัญหาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เด็กก็ไม่เรียนก็ไม่มีใครตามนะหรือบางทีเอาแต่ชื่อมา
อืม
เพราะว่าชื่อแล้วมันได้ตังค์ไงผู้อำนวยการโรงเรียนเขาไปเบิกได้แต่มันจะมาหรือไม่มาไม่สนใจแต่มีชื่อโรงเรียนเนี้ยแต่คุณไม่ตามเลยแล้วเราไม่ตามผลตอนออก
ค่ะ อืม ค่ะ
เรามีแต่สถิติคนเข้าเรียนนะแต่เราไม่ค่อยสนใจสถิติคนออกเนี่ยเราไม่ค่อยเก็บ
ค่ะ
<laughs> ซึ่งมันคนออกกลางทางเยอะมากเลยนะ
อืม ค่ะอาจารย์คะในประเทศของเรามีหน่วยงานไหนไหมคะที่แบบมาดูแลเรื่องนี้เป็นเจ้าภาพในการดูแลเรื่องนี้คะ
คือเรามันแบ่งงานเป็นส่วนๆนะใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
คล้ายๆว่าโอเคเด็กกระทรวงสาธารณสุขจัดการศึกษาให้
อืม
ถ้าเด็กมีปัญหาให้กระทรวงพัฒนามนุษย์ไปดูแล
อื
มันไม่ทำงานไม่ร่วมมือกันอ่ะใช่ไหมฮะมันต้องทำงานร่วมมือกันแต่ต้นทางอย่าให้เด็กมีปัญหาก่อนแล้วค่อยตามไปแก้ใช่ไหมคุณต้องดูแลเด็กให้ดี
ม ค่ะ ค่ะ
ต้องตามดูแลเด็กทั้งกระบวนการไม่ใช่ว่าใครมาเรียนก็มาเรียนใครเกเรไม่อยากมาเรียนช่างหัวมันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> มันไม่ใช่มันต้องตามตลอดนะฮะเราต้องร่วมมือกันตลอดใช่ไหมฮะหรือแม้แต่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ค่ะ
คุณดูแลให้เด็กมีสุขภาพดีคุณต้องควรจะดูแลเรื่องพัฒนาสมองด้วยส่งเสริมเขาอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเพราะสุขภาวะเนี่ยมันไม่ใช่ร่างกายอย่างเดียว
ค่ะ
เรื่องจิตใจชีวิตความเป็นอยู่นี่สำคัญนะเพราะฉะนั้นมันต้องร่วมมือกันกระทรวงสาธารณพัฒนาสังคมมนุษย์กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสามกระทรวงเนี่ย
อืม ค่ะ
มันต้องร่วมมือกันเพื่อพัฒนาคนให้ได้นะฮะมีปัญหาที่ไหนต้องตามแก้นะฮะอะไรพวกนี้นะฮะอันนี้เรามันต่างคนต่างทำ
อืม ค่ะ
ฮะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดพูดถึงอีกฝั่งก็คือฝั่งของพี่น้องประชาชนที่พิการทุพพลภาพล่ะคะ
ครับ ใช่ใช่
อันนี้ก็คือเหมือนกับ
ฮะ
สังคมก็มองข้ามไปเยอะเหมือนกันนะคะอาจารย์
ใช่ใช่มันมีงบประมาณให้บ้างนิดหน่อยรู้สึกกระทรวง
อืม
พวกพัฒนามนุษย์มั้งผมไม่แน่ใจ
ค่ะ
มันมีงบน้อยอะฮะงบน้อยใช่ ใช่มองข้ามไปหน่อย
ค่ะ อย่างนี้ปัญหาหลักๆของประเทศไทยที่ไม่สามารถทำให้มีรัฐสวัสดิการอย่างเต็มรูปแบบได้อะคะอาจารย์เป็นเพราะอะไรคะเป็นเพราะไม่มีเงินหรือว่าเป็นเพราะว่าโครงสร้างการบริหารจัดการของภาครัฐที่ไม่เป็นเอกภาพในเรื่องนี้หรือเปล่าคะ
ก็หลายอย่างคือแง่ความคิดเนี่ยก็ไม่ค่อยสนใจนะฮะคือเขาคิดแบบทุนนิยมเขาคิดว่า
ค่ะ
เออ แข่งขันใช่ไหมฮะบอกรัฐลงทุนให้การศึกษาแล้วนี่คุณก็เรียนหนังสือคุณเรียนไม่ได้ก็ คุณโง่เองอะไรเงี้ย
ค่ะ
<laughs> หรือคุณไม่ขยันเรียนเองอะไรเงี้ยรัฐก็ส่งเสริมแล้วนี่คุณจนเองอ่ะคุณไม่ขยันอะไรเงี้ยนะก็โทษคนอ่ะแทนที่จะมองปัญหาแล้วก็ตามไปช่วยแก้นะครับวิธีคิดเนี่ย
อืม
มันคิดแบบ แข่งขันมากเกินไปนะฮะไม่ได้คิดว่าสังคมเนี่ยบางทีมันมีปัญหามันต้องช่วยเหลือนะมันปล่อยแข่งขันไม่ได้แข่งขันบางทีมันสู้ไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ชาวนาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาโง่หรือเขาขี้เกียจนะบางทีเขาขยันนะ
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็เก่งนะเขาปลูกอะไรต่างๆได้เยอะแต่เขาขายไม่ค่อยได้ราคาอะไรเงี้ยนะ
อืมค่ะ
ฝีมือในการปลูกอะไรเขาเก่งก็ทำเป็นทำอะไรหลายอย่างเป็นอ่ะนะแต่เราไม่ส่งเสริมให้เขาเข้มแข็งขึ้นมาใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วต่างประเทศนะคะอาจารย์กว่าที่เหมือนสวีเดนหรือว่าประเทศต่างๆที่มีรัฐสวัสดิการเนี่ยกว่าเขาจะต่อสู้กันมาจนถึงมีรัฐสวัสดิการเกิดขึ้นได้เนี่ยยากไหมคะ
ครับ ก็ยากเหมือนกันนะฮะ คือผมว่า คล้ายๆว่าพอมันเกิดปัญหาขึ้นเขาพยายามหาทางแก้ไงฮะแต่นี้หาทางแก้นี่เขามองภาพรวมทั้งประเทศด้วย
ค่ะ อืม
คือเขาคิดว่าถ้าพัฒนาประชาชนแล้วประเทศจะเข้มแข็งอะไรเงี้ยคือมันมองแบบเชื่อมโยงไง
ค่ะ อืมค่ะ
อันเนี้ยผมว่ามันดีในแง่เนี้ยหรือว่าชุมชนเขาเนี่ยมีความเข้มแข็งใช่ไหมคือไม่ต้องรอรัฐบาลนะชุมชนเขาพยายามดูแลและชุมชนก็พยายามเรียกร้องจากรัฐบาลอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะช่วยได้ฮะ
ค่ะ
ของเรานี่มันคล้ายๆว่ามันมองจากส่วนกลางมากเกินไปชุมชนก็ไม่เข้มแข็งอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
มันก็เลยลำบากฮะมันก็เลย กระจายอะกระจายแล้วมันไม่ค่อยได้อะไร
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
แล้วประเทศไทยนี่มีกลุ่มคนที่ออกมาต่อสู้เรื่องนี้บ้างไหมคะ
ก็มีนะฮะแต่ยังเป็นกลุ่มเล็กๆนะฮะจะเป็นกลุ่มพวก
อืม
NGO พวกองค์กรพัฒนาเอกชนพวกอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะฮะใช่ไหมฮะหรือ มันก็มีสมาคม
ค่ะ
ของคนบ้างเช่นคนพวกพิการทางสายตาพวกเนี้ยเขาจะอ่านอักษรเบรลได้เขาจะฟังได้อะไรได้เขาก็มีคนที่มีการศึกษาบ้างเขาก็มาเรียกร้องบ้างใช่ไหมครับแต่ก็ยังไม่ได้มากนะก็ยังได้ไม่ได้มากเท่าไหร่
อืม อืม ก็คือยังเป็นกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆแล้วก็ยังไม่ได้รวมตัวกันอย่างหนาแน่น
เล็กๆใช่ใช่ ใช่แล้วคนอื่นก็ยังไม่เข้าใจคนอื่นก็ยังไม่ได้มองว่าควรจะช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเหมือนกับว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ต่างคนต่างอยู่อ่ะมันต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ยมัน
อืม